อุ้ย โอ้ย ถ่ายอยู่เหรอ อ๋ออ่ะก็สวัสดีคนดูนะครับอ่ะ อันนี้ stream อยู่ปะเนี่ย ถ่ายอะไรอยู่วะ วันนี้นะครับวัยรุ่น พี่ก็ จะมาตบโปนะครับ แต่ว่าพี่พี่มากับลูกกระจอกสองคนนะครับ คนแรกเลยก็คือแปมวัดดวงนะครับเคยคนดูน่าจะรู้จักกันดีนะครับ คนที่สองเลยก็คือโจเซ่เอ็กไนนะครับ อันนี้คนดูก็น่าจะรู้จักกันหมดแล้วนะครับผม อ่ะ วันนี้ ไหนบอกว่าแบบโปรดึงโปรมันตึงเกินอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่จะมาตบโปรให้ดูนะครับวันเนี้ยอืม คนดูก็รอดูเลยนะครับว่าแบบใครมันจะแบบตึงกว่ากันนะครับเออโอเคครับ วันนี้ไปดูกันในคลิปเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับ ได้เจอกันไป
โอ้โห แม่งโปรเปลี่ยนชื่อเหรอวะเนี่ยหรือมันเอาไอดีใหม่มาวะเนี่ย
ไอดีโปรไงไอดี
ดูโปรครับน้องๆเอ้ยเกินไป
โจเซ่เอ็กไก่ไก่
ดูดูครับน้องๆไอดีโปรครับคือทางเราจะมีเอ่อ ลูกกระจอกพี่นะครับแบบบันดวงแล้วก็เบสมี่นะครับลูกกระจอกพี่ทั้งสองเลยนะครับอืมลูกกระจอกพี่ทั้งสองใช่ไหม
สวัสดีครับ โอ้
พร้อมยังพร้อมยัง
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ฮะ
เอ้าทำไมแปมวัดดวงเข้าไปทางนั้นน่ะเอ้า
เอ้า
อะไรเนี่ย
มันกดตีนมันกดตีนมันกดตีนมา
คือคือผมเป็นลูกน้องลูกกระจอกคุณตอนไหนครับไม่ได้นะครับอย่างเงี้ย
กวนตีนละ กวนตีนละกวนตีน
จะมาแบกอยู่นะลูกลูกลูกพี่ใหญ่แบบว่าจะมาแบกจะมาแบกสู้กับโปรอยู่นะเออ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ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 
แล้วคุณจะไหวไหมครับคุณจะไหวไหมครับเออ
รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไปให้โปรแบกหรือเปล่าเนี่ยเนี่ยเออดูทรงแล้วให้ยังให้โปรแบกเห
เออ ดูทรงละ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นครับ
รอครับเนี่ย <laughs> มาดิเราต้องร่วมพลังกันดิน้องเออโปรมัน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดิแม่งใส่ซื่อกูซะแบบ โจเซ่เอ็กไก่ไก่โอ้โหตายอ่ะไปละเริ่มแล้วลุย
ไป ไหนโปมันทำอะไรได้บ้างอะโปอะ
ไหนอ่ะ
ไหนอะ
เอออยากเจออยู่ว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เอา
สภาพทีม
เฮ้ย
เอาเอา
ไม่น่าไหวนะครับตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
เอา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 เดินไปคนเดียวอ่ะ
อะไรวะมันยิงได้ไงวะ
ใจเย็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันลอยมันลอยมันบินมันบินเฮ้ย
เออ เอาเอา
เฮ้ยมันบินมันบินมันบิน
มันบินเหรอมันบินเหรอ
ไหน
เฮ้ย
ไหนอะไหนอะ
เอาดิงานหัวเลยงานหัวเลยโอ้โหปืนโอ้
อุ้ย อุ้ยเอ
โอ
โหกระ
อ
้ทีมแบบ
จอกจังวะ
ทีมกระจอกเกินนี่แหละให้แบบว่าดวงแบกนะครับสบาย
โอ้ เออ
เอาดิแปะมาดวงเอาดิแปะมาดวงละเอาเอาทำไงทำไงเอาโปมาลงเอาโปมาลงใส่ดิใส่ดิ
อะไรเนี่ย เนี่ยแบบวัดดวงไง
ไม่ต้องบอกครับไม่ต้องบอกครับผมมีตาครับ
เอาแปะมาดวงอะ ไหวหรือเปล่าแปะมาดวงอะเอาเอาเอา
แบบวัดดวงทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เอาเอาเอาแบบสู้สู้เอาแบบสู้สู้
ไม่เป็นครับไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นครับ
ตายกูว่าตาย กูว่าตายเว้ย
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกเอาจริงไม่ไหวหรอกเอาเอาจริงเอาไม่ไหวหรอก
แอบโปแอบโป
นั่น
โผล่หัวไป
อุ้ยอุ้ย
ไงนั่น
ก็ตายละ
อุ้ย
จะตาย น้องน้องวับเสร็จเลยน้องน้องวับไปเลย
ล็อกหัวล็อกหัวร้อยร้อยร้อย
วับได้ไหมโปรวับได้เปล่า
ห่อเลยน้องห่อเลย
ร้อยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิงทุบมาดิยิงทุบมาดิเก่งยิงทุบมาดิ
เอาเดี๋ยวน้องใส่เลย
ห่อเลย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 
ตาย เอาตายเหาะเหาะก็ตายอ่ะจังหวะนั้นอ่ะ
มาดิ โอ้โห
ตายเรียบร้อย
ติดหัวไม่แตกได้ไงอ่ะ
ตาย ตาย
อืมแผนยังไงเยอะ
คือทีมกระจอกเกินจริงๆจะไปล้มโปแต่แบบมี
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อะไร
ฝีมือแค่คนเดียวอ่ะมีแค่แบบว่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ
อุ้ย
ดวงที่มีฝีมืออ่ะ
ไม่ครับไม่ครับ
อุ้ยหลบอยู่หลังรถอ่ะเออหลบอยู่หลัง
เออ
เออ
รถอ่ะเออจะไม่ได้
เขาเรียกเขาเรียกว่าเล่นแบบใช้สมองเล่นครับไม่ได้ใช้คำคำโต้
ไม่
เออ
คำจา
ไม่ไม่คุณคุณหลบอยู่หลังรถอ่ะ
ใช้ปากเล่นนะเนี่ยเออ
คุณหลบอยู่หลังรถอ่ะมันจะไม่ได้หรอ
เออหลบอ่ะหลบอ่ะหลบอ่ะ
กูว่าต้องมาวะ
ไม่อยากคุยกับมงกุฎไก่นะจริงๆ
โอ้ยมงกุฎไก่อะไรน้อง
โอ้
มงกุฎไก่อะไรน้อง
แต่ว่าปิดตัวเองเรื่องหนึ่ง
เอาเอาอุ้ยกลัวเหรอเอากลัวเหรอใครกลัว
เออเออ
เมื่อกี้ใครปิดตัวเองอ่ะ
เออเออเราไม่กลัวนี่หว่าเออเออลืมไปว่าเราไม่กลัว ออกไปดิแปลว่าดวงเก่งอ่ะเออไปดิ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 
เออเราไม่กลัวเอาไปดิไปดิไปว่าเอาไปดิไปก่อนดิไปดิ
ไม่เป็นครับไม่เป็นครับไม่เป็นไม่เป็นต้อง
ไปก่อนดิ
ไปดิ
บอกครับผมดูดูสถานการณ์ไม่เป็นต้องบอกครับมือไม่เป็นต้องบอกครับ
ไปก่อนดิ
ไปดิไปดิเออ
ไปก่อนดิ เออไปอ่ะตามไปแล้วอ่ะ อุ้ย
เอาเอาเอาคนตึงล่วงเอาซุป
โอ้
เฮ้ยดึงได้ดึงน้องน้องดึงดึงดึงน้องไป
หน่อยซุปหน่อยนะ
โอ้อะไรเดีย
เฮ้ยเราไม่มีแผนล้มโปรยหรอวะโอ้
โอ้ยมีมีมีแผนเราละตั้งเยอะแผนเราเยอะแผนเราเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วงผมวิ่งเร็วเฮ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ยผมวิ่งเร็วผมวิ่งเร็ว
อู้ เร็วเกินบางทีอ่ะ
โอ้โหเอ็นเค
ไหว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 
เอ็นเคเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปได้ไงเร็วมาช่วยหน่อยดิเฮ้ยโอ้โหตาย
ไหวไหว ไหวไหวไม่ตาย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 ติดหัวติดหัวติดหัว
โอ้
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ติดมีแต่แบบมาดวงยิงคนเดียวครับผมดู damage ดูดู damage
มันจะให้ยิงติดยังไงเราแม่งปานเดอร์แฟต
อะไรวะนี่
เอาเอามัน
อ่ะกูคิดว่าเดอร์แฟต
เออ
มันมันเดอะแฟตผมยังยิงโดนดูครับดูครับผมยังติดหัวเลยเดียว
ว่าไม่เองเองอยู่ในระยะไกลไง
ทีมกระจอกเกิน
โอ้
อู้สภาพ
เองอยู่ระยะไกลไง สภาพจริงๆอ่ะโอ้โหให้ตายเถอะ
เออ
เออ
ซัดเข้าไปดิซัดเข้าไปดิซัดเข้าไปดิซัดแม่งเลย
เอาดิเอาดิรอรอ
แค่โปอ่ะ ทำอะไรไม่ได้หรอกเอาจริง
เออเอาไปเดี๋ยวดิ
น่ะ
โอ้ย
เราสามคนนะเราสามคนนะ
ผมยิงโดนแล้วคุณยิงโดนมันสักนัดยังครับเออแค่นั้นแหละขนาดมันวิ่งมา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว โดนแล้วโดนแล้ว เอ้าก็โดนเหมือนกันอะไอ้บอเอ้า
อุ้ย
ไอ้โดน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 มันโดนมันเหมือนกันโดน
เอ้าอุ้ย โดนมาเกาะมันไม่โดนเลยทั้งในน้อง
ดู damage หน่อยดู damage ขึ้นครับ
น้องไม่ยังไม่รู้เลย
เลือดเหลือสองอ่ะบอกคำเดียวว่าเลือดเหลือสอง
น้อง
อุ้ย
บินโอ้ย
โอ้กระจอกเกิน
อู้
เห็นโอ้ยโอ้ย
อู้
โอ้ยโอ้ย
อู้คนแม่น
เกินไปอะเปล่า เอ้ยเกินไปเฮ้ยเกินไป
อู้โปก็เกินไปบางทีอ่ะเออเออเราไปพร้อมกันดิเราไปพร้อมกันดิ
อุ้ย มาเด้มาเด้มาเด้
ไม่ไหว
มาดิใส่แม่งเลยพร้อมกันเลยเออไม่ไหวจริงๆว่ะอยากตบว่ะเอาจริง
อุ้ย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 ระวังระวัง
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
กลางถนนกลางถนนอยู่ถนน
เห็นปะเห็นปะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วมันมันแสดงมันแสดง
ติดอะไรก็
ไอ้แต่แต่มันมากำจัดโปเว้ยดู
เออสาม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 
ดูดูว่าใครดูว่าใครดูว่าใครด้วยครับกำจัดโปอ่ะ
เอ อ กระจอกจังอะน้องโอ้โหมีฝีมือแค่นี้หรอกครับอืม
โคตรเก่ง เออจริง
เอ็ม วี พีเกมนี้ต้องใครครับแบบมัดดวงนะครับผมคือแบบโจเซ่เอ็กไนคือพาละเพื่อนจัดๆเลย
ไปเอกเอกเรารู้วิธีชนะโปรแล้วเว้ย
ใช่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 
รอบเนี้ย มาเดมาเดโปรอะได้แค่นั้นละน้องเออ
เออคือโปรมาเอามาตัดได้เปล่าโปรอ่ะ
เออเอาประดาไม่ได้หรอกเอาเดน้อง
ฟังครับฟังเทพเทพไม่เป็นต้องรวมกลุ่มครับเกมเนี้ยเทพไม่เป็นต้องเออ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเอาเอา
เอาเอาเอาพูดไม่ขาดคำเลยนะ
เอาเจ็บตายแล้วเหรอ
อุ้ย
อุ้ย
พี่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 ผมมาแล้วพี่พี่พี่
เฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งเร็วมันวิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เทพไม่ต้องรวมกลุ่ม
เร็ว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 
เทพเขาไม่ก่อกลุ่มเหมือนนั้นนะอะไรนะอะไรโปรดันไปหายังไม่ไหวแล้วนะโอ้สภาพมีสองคนอย่างดี
อุ้ยอุ้ย
ดูดิดูดิ
รู้แล้วพี่รู้แล้ว
ดูนะโจซิกนะดูทรงยิงไม่ได้ไม่ได้ยิง
ช่วยได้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 
ใครจะยิงอ่ะใครจะยิงครับโอ้ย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 
พี่ยิงดิพี่ยิงดิพี่ยิงดิ
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮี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 ย เฮียเฮียเออเออโอ้ยโอ้
เรียบร้อย
ยโอ้โหมันมันมองไอ้มาเฮ้ยเบ็ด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 
ดูไว้ดูไว้ดูไว้ อุ้ย
อุ้ยดูอะไรอะน้อง
ปิง เม็ดโยเตก ดูดิโปไม่ใช้สไน เจริญพร
เออ
เฮ้ยเรากลัวเหรอเราก็สไนคืนดีครับเราก็สไนคืนเลย
โอ้ โหมันจะโดนมันไหมล่ะ
เออสไนคืน
เออ ประเด็นนะคือมันจะโดนมันไหมล่ะ
ผมสับสไนเองเกมนะผมสับสไนเอง
เจเอาเรื่องว่ะเออเออเออเอกสับสไนนะตัวพี่สับล่างก่อน
<laughs> ผม
คนละเรื่อง
อะไรอะไรพี่โจพี่โจโสดไม่ใช่หรอจะมาสับรางอะไร
ผมจับลูกซองจับลูกซอง
ฮะไม่ไม่ไม่พี่มีแฟนแล้วครับพี่มีแฟนแล้วครับ
พี่โจโสดไม่ใช่หรอ ไปตอแหลจังครับ
โอ้ ตอแหลตอแหลตอแหลนะครับเออส่วนไว้เที่ยวเหรอพี่โจอ่ะ
มาเนี่ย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 
วันนั้นยังทักหาผมอยู่เลยว่าหาสาวพัทยาให้หน่อยวันนั้นน่ะเออ
เช
เออ
ด เชดเชดใส่โยงใส่ยาว่ะเฮ้ยมันไปหาเองเอ้ยอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เบสเบสเบสระวังเบส
เฮ้ยไหนไหนไหน
เบสเบสเบสระวังระวังมันไปหาเองเลย
อยู่อยู่ไหนอยู่ไหน
เบสเบส ไม่หาเองเลย
ใจเย็นน้องใจเย็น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 
หาเองเลยแหละ
มันมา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 หน้าผมหน้าผมเว้ยหน้าผมเว้ย
เฮ้ย ทีมทีมนู้นเขาโปรแน่ๆเลยรู้ด้วยล่ะรู้
น้องเลยแหละโป้เนี่ยน้องอย่ามาแซะ
ฟังสักทีอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
<laughs>
เออเออเอออยู่กับเบสแล้วเออเออรู้แล้วรู้แล้วไปใส่แบกดิ
ไม่เล่นโปรพี่ผมแค่ลองโปร
อยู่ไหนวะพี่อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอาไปดิเอาไปดิ
เชด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้ ควายแปมมัดวงโนหนึ่งจริงๆครับแปมมัดวงจริงๆครับ
เออเออ ลาดลาด ลาดว่ะโอ้ลาดว่ะ
แปมมัดวงสไนสับเม็ดเดียวเอง
โอ้
โอ้โห
นะ
โคตร
แม่ง
เออสุด
รัดเลย
โคตรลาดว่ะ
จริง
โคตรจริง
ลาด
ๆแปมมัดวงสไน
โคตรรัดเลย
เกิน
สับเม็ดเดียวจริงๆ
น้องน้องวับวับวับมาใส่ไอ้ไอ้ไอ้คนซื่อแปมมัดดวงนี้น้อง
โอเค
มีปัญญาหรือเปล่าครับมีฝีมือเอาผมลงหรือเปล่า
เอาดิดิ
เอาเดี๋ยวดิเอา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 เอาไปคน
แค่นั้นแหละเออ
เออ
เดียวดิไปคนเดียวดิเอาเอาเทียบเทียบบอกว่าแบบไม่ต้องการกลุ่มอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ
ก็รอดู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 
อ่ะไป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 
เบสเบสอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โอเคโอเคโอเค
อย่าเพิ่งไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอากูอยากเอาเอาเอาเดี๋ยวเอาดิเอาดิน้องวับวับไปหาเออเออเออเป็นไง
ก็รอดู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  คือแม่งกระจอกเกินอ่ะไม่กล้ามาต่อหน้าต่อตาต่อฟันกับผมเลยแบบ
เอาใหม่ดิ
เอ้ยมาใหม่ดิมาใหม่ดิ
เอาใหม่ดิ
มาใหม่ดิมาใหม่ดิมาใหม่ดิ
เบสเบสเบสเอ้ยเบสเบสเบสมามาไปดิไปดิไปดิ
เออโอเคโอเคโอเค
เออเอาดิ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 จะดูจะดูนะจะดูเอาดิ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 
ก็รอดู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  มาเด้มาเด้
เอาเอาเอาปกตายปกตาย เอาเอา
อ่าเป็นไงล่ะ
ผมยิงอ่ะผมยิง
เอา
โจเซ่โจเซ่เหลี่ยมอ้าว
ผมยิง โอ้ โอ้ อะไรเนี่ยคุณคุณดูคุณดูก็ดูไปนะครับ
เอ้า มันเป็นเทค มันเป็นเทคนิคครับน้องมันเป็นเทคนิคครับ
โอ้
มันเป็นเทคนิคครับก็คือต้องให้คนตึงๆไปล่อโปรมาไงเออ
อืมเออ เออเออเออโอ้โหแม่
อะไรวะอะไร
แล้วแล้ว
งฉลาด
วะ
แปมมาดวงก็เลยให้ไก่น้อยฆ่าไปครับ
ว่ะ เออ
อะไรวะอะไรวะ
ผมแค่นั้นแหละ
เอออะไก่น้อยอะไรครับน้องนู่นไก่น้อยอ่ะอยู่ข้างล่างไม่ได้คิวนู่น
ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะ โอ้โห
อยู่ข้างล่างไม่ได้คิวนู่น <laughs> หัวเราะทีหลังดังกว่าเอาไงอะโปอะเอาจบข่าวแหละ
โอ้โหไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย โอ้ขี้โกงขี้โกง
เฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยวิ่งกลับไปทำไมอ่ะเฮ้ยโอ้
โดนหลอกแค่นั้นแหละ เฮ้ยมาดิเฮ้ยมาดิเฮ้ยไล่ล่าโปเฮ้ยมาดิเฮ้ย
เออมาดิมาดิ มาดิอุ้ย
เออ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 
อู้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 ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นใจน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออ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 คืออะไรวะ โอ้โหโอ้โห
โอ้
น้องเดี๋ยว
เฮ้ยมายิงมาดิมายิงมาดิมายิงมาดิ
อุ้ย
โอ้ไม่มาพร้อมกันหลับมีผมยิงคนเดียวไหมโอ
ช็อตนี้แหละโปตายช็อตนี้โปตาย
โอ้โห้โอ้โห
เสื้อพี่เสื้อพี่ช็อตนี้โปตาย
เอ้ยมาดึงน้อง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 
เสื้อพี่ช็อตนี้โปตาย
สวย
โปต้องตาย
สวย สวยสวยสวยโจเซ่ไปยิงโปที่โจเซ่โอ้
ก็ยิงอยู่ระเบิดอะไรเนี่ย
โอ้โจเซ่ทำตัวมีประโยชน์หน่อยครับ
เออมีประโยชน์อยู่ดิโอ้ย
ดึง
โอ้ยโอ้ยโปมาเจาะโปมาเจาะ
ดึงน้องดึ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 งเอาน้อง
โปจะตายโปจะตายโปจะตาย
เองไม่ดึงพี่ตายน้องเองไม่ดึงพี่ตายน้อง
มาดึง เฮ้ยมาดึงมาดึงมาดึง
เอ้ ยดึงคนดีโปโอ้ยศูนย์วีเอง
มาดึง
โอ้ใจเย็นปู
เอ้าตายหมดแล้วเหรออุ้ยอุ้ย
ปู
โปแม่งกระจอกเกินใจไม่ใหญ่เลย
เออ
เอ้า
เออ
ปูไม่
เออ
จ่อยพออ่ะ
ต่ออุ้ย
เออปูมีปั๊บได้ไงปูอ่ะ
มันเนี่ยโปอ่ะโปมัน
อุ้ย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 ไอ้
เอาอุ้ย
โอ้โห
เอาใครดาวเฮ้ยใครดาวเฮ้ย
เฮ้ย โอ้โหพี่
อุ้ยอุ้ยระเบิดกันโอ้เกือบระเบิดตัวเองว่ะ
ชุบเลยมันมาแล้ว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 โอ้โหวิ่งไปเร็วเกินบางทีอ่ะ
โอ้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 
โอ้ยก็ไวเกิน
เอาน้องไม่ไหวกันหรอน้องไม่ไหวกันหรอเอา
โอ้เออเออโอ้ยโปยิงโปยิงอ่ะเนี่ยโปยิง เอา
เอาเอาโป
โอ้ย
เอา
ตายระเบิดเอาเอาดูดูแปบมาดวง
เอา
โอ้
ครับแปบมาดวงนักกำจัดโปของจริงอะครับผมดูดิ
ใช่หรอ
อะไรเนี่ย
เอา ตายระเบิดหรออุ้ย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 เอา
โอ้ย ปูไม่ก็กระจอกเกินปู
วันนี้พี่ก็เลยมาแบกไก่มาได้สองตัวในทีมนะครับก็คือโจเซ่เอ็ก
กระจอกเกินว่า
โอ้
ไนกับ
อะไรครับไก่น้อยอ่ะ
BestAU นะครับผม
อะไรไก่น้อยครับอะไรครับไก่น้อยอ่ะ
เออ
แค่นี้ก็รู้ๆอยู่ครับว่าใครฝีมือแบบหมอที่เป็นหัวหน้าทีมตอนนี้
ไม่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 
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เอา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 เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวคนตึงอ่ะไปก่อนดิจะเขียนคนตึงว่ะเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
โอเค ดูดู
ผมนำผมนำผมผมนำเพื่อนทุกเกมฮะแค่นั้นแหละ
เราจะเพิ่งไปเราเรา เราเราจะเพิ่งไปเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเอาเอาดิเอาเดี๋ยวดิเอาคนเดียวนะน้องอ่ะ นะ เอ้ย เอาดิเอาดิเอาดิเอามาทำไมเนี่ยจะถอยหลังดิไปหน้าดิ
มันปาระเบิดผิดครับคุณแหกขี้ตาดูหน่อยเออ
โอ้ อะไรอ่ะ
ไม่ดันแล้วครับไม่ดันแล้วครับไม่ดันแล้วเอฟไม่ดันแล้ว
เอาดิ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 โอ้โหโปโปอือยืดมาโปไปเนี่ย
โปไม่ดันแล้วครับโปไม่ดัน
เฮียโปมองทะลุว่ะโปมองทะลุว่ะเฮ้ย
เอา
มาดิ
ไม่ดันแล้วไม่ดันแล้วดันแล้ว
โปก็มาดิโปอ่ะ
อ๋อโปบอกว่าไม่ดันแล้วอ่ะ เออมาดิน้อง
ไปเลยไปเลยไปเลยเราได้เราชนะโปนี่เกมนี้
โอ้ดูระเบิดตัวเองเจริญพรกับตาย
เอา เอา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 
โปแม่ง
อ่ายิงโดนแค่นี้เองเหรอน้อง
โปแม่งทำให้ยาไม่สำคัญเลยเอาจริง
ไหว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 
โอ้
เออ
เพื่อผมไหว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 
ไหวก็บ้าแล้ว
ไหวน้องน้องไม่ได้แบกทีมไงพี่แบกพี่ไหวน้อง
โอ้ ข้างหลังข้าง
อุ้ย
อ้าว
หลังอุ้ยอุ้ย
อุ้ยชนะ
ไปไปดิ
เอ้าชนะเอ้าเอ้า
ชนะเฉยเลยโอ้โห
ระเบิดเอ้าอุ้ย
อะไรครับดี
เอ้า เกินไปหรือเปล่าน้อง
เออเล่นโปรแล้วยังกระจอกขนาดนี้เลิกเล่นนะน้องจริงๆเลิกเล่นเลิกเล่น
เออ อะไรวะ
เออเลิก
เออตายว่ะถ้าเป็นพี่เล่นโปรนะมาสิบคนก็ยังไม่ไหวพี่ครับถ้าเป็นนั้นน่ะมันเพิ่ม
ไปเลยไปเลยเลิกเล่นไปเลย อืม
อันนี้ขนาดแบบ
คิวเพ
ถ้าเกมนี้ไม่มีแบบวัดดวงคือแพ้ครับเราคือแพ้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 
โอ้โห สกอร์ก็เท่ากันนะครับ
ใช่เหรอ เอ้าตัวตึงเหมือนกันนี่ว่ะ
เออทีมเราสองคนไง
โปรไป
ไม่ไม่ไม่
เออ
ร้อยสอง
ตัวตึงเหมือนกันว่ะเอ้าใครอะข้างล่างอะ
คือมันมีมันมันมีแบบมันมีตัวแจกอ่ะมันมีตัวแจกตังโปหนึ่งคนอะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
โอ้ย โอ้ยเทพสองคนเห็นไหมเทพสองคนเออ
ไม่เกี่ยวครับเขาเรียกว่าตัวตึงอ่ะเออเขาเรียกว่าตัวตึงอ่ะ
อุ้ยน้องไปไปเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวนี้เลยโอ้ไอดีเอ้ยแบนแบนเถอะ จี เอ็ม เอ้ย
เฮ้ยดูชื่อนี้ดูชื่อมันนี้ดูชื่อมันนี้อะไรนะอะไรนะ
ฮะ นี่มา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 เข้าเข้าเข้ามาดูชื่อเนี่ยเข้ามาดูชื่อเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเปลี่ยนใหม่เนี่ย
เออ เออเขามาดูชื่อมาดิ
มันเปลี่ยนใหม่เนี่ย เออเออเออมันเปลี่ยนชื่อเองเนี่ย
โอเคครับวัยรุ่นถ้าเกิดใครชอบคลิปคลิปนี้นะครับผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ นะครับผมถ้าเกิดใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามผมด้วยด้วยนะครับวันนี้พี่ก็ได้มาแบบตบโปรแล้วนะครับแต่ว่า ก็แบบตัวตึงเขาไม่จำเป็นต้องแบบฆ่าเองอะเนาะเขาต้องแบบเอาลูกกระจอกมาทั้งสองคนนะครับคือคือคนแรกเลยแปมวัสดวงคนที่สองก็เอ้ยโจเซ่เอ็กไนนะครับก็แบบ ก็ นั่นแหละครับก็แบบพี่ไม่จำเป็นต้องฆ่าเลยครับดูจากสกอร์ก็รู้แล้วว่าก็ให้ลูกกระจอกไปฆ่าแทนนะครับผมโอเคครับดีพี่มาตบโปรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เม้นมาเลยถ้าเกิดอยากดูคลิปอะไรครับโอเคครับวันคุณดูวันนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับบ๊ายบายฝันดีจุ๊บๆ